สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป หกทับหนึ่งเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปบทเรียนในเรื่องของไฟฟ้าที่เราได้เรียนไปกันในหลายชั่วโมงนะคะ นักเรียนเราก็จะมาลงสู่ข้อสอบนะคะ นักเรียนซึ่งข้อสอบวันนี้ที่คุณครูให้นักเรียนดูนะคะที่ที่เราจะช่วยกันทำในวันนี้เนาะเป็นข้อสอบจริงนะคะ ที่เป็นข้อสอบใช้สำหรับการสอบเข้าม หนึ่งและเป็นข้อสอบสำหรับข้อสอบ โอเน็ต นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะอ่ะเราลองไปดูกันนะคะว่าในเมื่อนักเรียนเรียนไปแล้วเกี่ยวกับวิชาไฟฟ้านะคะ นักเรียนสามารถที่จะตอบคำถามนะคะ ได้ไหมอ่ะดูนะคะ ข้อที่หนึ่งอันนี้เป็นข้อสอบสสวทนะคะ ของชั้นป หก นะคะ ดูว่านักเรียนชั้นป หก ของเรียนคำเที่ยงจะทำได้ไหมนะคะอ่านดูนะคะ โจทย์จากการต่อวงจรไฟฟ้าดังรูป ถ้าหลอดไฟ C ชำรุดอ่ะโจทย์บอกว่าถ้าหลอดไฟ C cat ชำรุดนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นเนาะอ่ะถ้าหลอดไฟ C ชำรุด หลอดไฟฟ้าดวงใดบ้างที่จะสว่างนะคะ หลอดไฟฟ้าดวงใดบ้างที่จะสว่าง อันดับแรกจำได้ไหมคุณครูบอกว่าถ้าเห็นวงจรไฟฟ้าแล้วนักเรียนต้องทำอะไรก่อนลูก ต้องทำอะไรก่อนสาธิตทำอะไรก่อนครับ ทำอะไรก่อนลูก สาธิตได้ยินไหม
อะไรครับ
อ่ะทำอะไรก่อนลูก ก่อนอื่นเราต้องไปหาอะไรคะ หาขั้วไฟฟ้าก่อนใช่ไหมนักเรียน คุณครูถามว่าตอนนี้มีเซลล์ไฟฟ้ากี่เซลล์ มีเซลล์ไฟฟ้ากี่เซลล์คะ เซลล์ไฟฟ้ากี่เซลล์ลูก กี่เซลล์สาธิต กี่เซลล์คะ ได้ยินไหมคะ
ไม่เห็นครับ ไม่เห็นครับ
อ่ะไม่เห็น
หนูเห็นเป็นแบบเช็คชื่อรายวันนะคะ
ใช่ครับมัน มันยังเป็นแบบเช็คชื่ออยู่ครับ
ใช่ครับ มีแต่เช็คชื่อครับ
อ๋อโอเคนะคะ
ยังเป็นแบบ เช็คชื่อรายวัน
โอเคอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะโอเค อ่ะมาแล้วมาแล้วนะคะ ดูนะคะการต่อวงจรไฟฟ้าดังรูป ถ้าหลอด C cat ชำรุด หลอดไฟดวงใดบ้างที่จะสว่างอยู่นะคะ ถ้าหลอด C cat ชำรุด อ่ะดูนะคะ ตอนนี้คุณครูถามอันดับแรกว่ามีเซลล์ไฟฟ้ากี่เซลล์ มีเซลล์ไฟฟ้ากี่เซลล์ลูก
สองเซลล์ค่ะ
สองเซลล์ครับ
อ่าสองเซลล์ถูกต้องก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปหาก่อนว่าขั้วบวกอยู่ทางไหนขั้วลบอยู่ทางไหนเนาะขั้วบวกอยู่ซ้ายหรือขวา อยู่ซ้ายหรือขวาคะ อยู่ทางไหนลูก
ขวาครับ
อ่าเก่งมากนะคะอยู่ทางขวาเห็นไหมนักเรียนถ้านักเรียนเจอวงจรไฟฟ้าแบบนี้นะคะนักเรียนจะต้องกำหนดนะคะเขียนขั้วลงไปเลยในข้อสอบแบบนี้นะคะดังนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าไฟฟ้านะคะไหลออกจากขั้วบวกมาทางขวาจะเข้าหาหลอดไฟหลอด C cat และ E A ก่อนใช่ไหมคะนักเรียน อ่ะคุณครูถามว่าตอนนี้มีการต่อหลอดไฟฟ้าแบบไหนลูกมีการต่อหลอดไฟฟ้าแบบไหนตอนนี้ แบบไหนคะ แบบไหนลูก แบบ
สมครับ
อ่าเก่งมากแบบผสมนะคะ
ผสมค่ะ
B C D และ E X ทั้งก้อนนี้ต่อกันแบบนะคะขนานเนาะโดยที่ B C ต่อแบบอนุกรมนะคะ D E ต่อแบบอนุกรมและทั้งหมดนี้นะคะมาต่อแบบขนานกันนะคะแล้วก็ไปอนุกรมกับ A อีกทีหนึ่งโจทย์ถามว่าถ้าหลอดไฟ C cat ดับ นะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับหลอดไฟดวงที่เหลือหรือหลอดหลอดไฟดวงที่เหลือเนี่ยจะมีหลอดไฟไหนบ้างที่ยังสว่างอยู่หลอดไหนสว่าง B bird เป็นไง B bird ดับหรือสว่างลูก B bird ดับหรือสว่าง
ดับครับ ดับครับ
ดับค่ะ
ดับใช่ไหมคะอ่ะดับนะคะ D dog ล่ะคะ D dog D dog เป็นไงลูก D dog เป็นยังไง
สว่างเลยครับ
สว่างค่ะ
สว่างวานิดาบอกว่าสว่างใช่ไหมสาธิต ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะลูก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะใช่นะคะนักเรียนแล้ว E X ล่ะ E X เป็นยังไง
สว่าง
สว่าง
สว่างนะคะส่วนหลอด A ล่ะคะลูกหลอด
สว่าง
A เป็นยังไงคะ หลอด A ก็จะ เป็นไงคะ
ดับ
หลอด
ดับเหรอคะ
ดับเหรอคะอ่ะเราลองดูก่อนนะคะนักเรียนกระแสไฟฟ้าไหลเข้ามาใช่ไหมคะนักเรียนมาถึงจุดนี้ปุ๊บไปเจอจุดแยกค่ะไปเจอจุดแยกเข้าไปหา
ดับ
B bird และ C cat และไปหา D dog กับ E egg แสดงว่าแน่นอนค่ะ D dog และ E egg จะสว่างนักเรียนคะ อย่างที่ครูบอกเนาะเวลาเรา ขับรถเข้าไปเนี่ยเราไปที่ซอยหนึ่งไม่ได้ซอยหนึ่งเกิดอุบัติเหตุอยู่เราสามารถไปอีกซอยหนึ่งได้เป็นซอยที่สองเห็นไหมคะนักเรียนเราก็จะไปเจอจุดหมายเหมือนกันกระแสไฟฟ้าไปต่อได้ลูกไปต่อได้แสดงว่า A จะสว่างหรือดับ A จะสว่างหรือดับ สว่างหรือดับลูก
สว่างครับ
สว่าง
สว่าง
อ่าสว่างนะคะดังนั้นข้อนี้
สว่าง
ตอบว่า ตอบว่าข้อไหนลูกคำตอบคือข้อ ข้อไหนคะ
สว่าง
ข้อ
สาม
สาม
อ่านะคะ
สามค่ะ
อ่าหลายคนบอกว่าข้อสามใช่ไหมคะ
ข้อสาม
ใช่ไหมลูก อ่ะใช่นะคะ โอเคเดี๋ยวนะตอบข้อสามถูกต้องนะคะไปต่อนะคะนักเรียนไปต่อ ที่โจทย์ข้อที่สองเดี๋ยวนะ อ่ะมาดูโจทย์ข้อสองนะคะอันนี้ก็เป็นคำถามของสสวทเหมือนกันนะคะนักเรียนยุพราชนะคะโรงเรียนยุพราชกับโรงเรียนสาธิตมชเนี่ยนะคะมักจะออกข้อสอบของสสวทนะคะนักเรียนถ้านักเรียนทำได้นะคะนักเรียนก็สามารถที่จะทบทวนเนื้อหาไปด้วยเลยนะคะเป็นการอ่านหนังสือไปในตัวเลยนะคะอ่ะไปดูโจทย์ข้อสองนะคะวงจรไฟฟ้ารูปใดที่ทำให้ออดไฟฟ้ามีเสียงดังอ่านะคะไปดูแต่ละรูปค่อยๆดูไป รูปที่หนึ่งค่ะมีเซลล์ไฟฟ้ากี่เซลล์ลูก รูปที่หนึ่งมีเซลล์ไฟฟ้ากี่เซลล์ กี่เซลล์คะ
สองเซลล์ค่ะ
ครับ
อ่าสองเซลล์ถูกต้องนะคะสองเซลล์มีหลอดไฟหนึ่งหลอดใช่ไหมคะนักเรียนมีออดไฟฟ้าหนึ่งชิ้นหนึ่งอันเห็นไหม
หนึ่งหลอด
คุณครูถามว่าตอนนี้เป็นวงจรเปิดหรือวงจรปิด วงจรเปิดหรือว่าวงจรปิด
วงจร ปิดค่ะวงจรปิด
เปิดครับเปิดครับ
เปิดค่ะลูกถูกต้องเก่งมากนะคะเปิดเป็นวงจรเปิดเห็นไหมนักเรียนนะคะตอนนี้ครูถามว่ากระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรไหม กระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรไหม
ไม่ครบครับ
ไม่ครบถูกต้องนะคะตอนนี้
ไม่ครบค่ะ
นะคะขั้วบวกอยู่ทางซ้ายขั้วลบอยู่ทางขวานะคะกระแสไฟฟ้าไหลจากทางซ้าย มาก่อนผ่านหลอดไฟใช่ไหมคะนักเรียนผ่านหลอดไฟมาถึงออดไฟฟ้าแต่พอมาถึงจุดของสวิตช์ปุ๊บเห็นไหมคะนักเรียนปรากฏว่ามันเป็นวงจรเปิดนะคะกระแสไฟฟ้าไม่สามารถผ่านจุดนี้ได้ ไม่สามารถผ่านไปหาขั้วลบได้ดังนั้นเนี่ยทำให้ออดไฟฟ้า จะมีเสียงดังหรือไม่มีเสียง มีเสียงหรือไม่มีเสียง
ไม่มีครับ
ไม่มีถูกต้อง
ไม่มี
ไม่มีครับ
นะคะ รูปที่หนึ่งตัดทิ้งเห็นไหมคะนักเรียนเราต้องใช้วิธีการตัดตัวเลือกนะคะดังนั้นข้อไหนตัวเลือกข้อไหนที่มีรูปที่หนึ่งบ้างตัวเลือกไหนมีมีรูปที่หนึ่งลูก ตัวเลือกไหนคะ
หนึ่งกับสามครับ
อ่าหนึ่งกับสามดังนั้นค่ะเอาหนึ่งกับสามทิ้งก่อนอ่าเอาหนึ่งกับสามทิ้งนะคะต่อไปมาดูนะคะรูปที่สอง มาดูรูปที่สองต่อ รูปที่สองเหมือนกันค่ะมีเซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์เหมือนกัน นะคะมีเซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์เหมือนกันเนาะมีหลอดไฟหนึ่งดวงนะคะมีหลอดไฟฟ้าหนึ่งอันอันนี้ต่อกันแบบไหนลูกต่อกันแบบไหน ต่อกันแบบไหนคะ
ขนาน
อ่าเก่งมากนะคะต่อกันแบบขนานนะคะขั้วบวกอยู่ซ้ายหรือขวา ขั้วบวกอยู่ทางซ้ายหรืออยู่ทางขวาคะ
ไม่ครับซ้ายซ้ายครับ
อ่าอยู่ทางซ้ายนะคะช่วยกันวิเคราะห์นะคะนักเรียนถ้าอยากสอบติดนะคะนักเรียนต้องตั้งใจเรียนนะ
ซ้ายค่ะ
อ่ะโอเคกระแสไฟฟ้าไหลจากทางซ้ายมาใช่ไหมคะนักเรียน ปึ๊บมาถึงจุดแยกแยกไปหาหลอดไฟเห็นไหมคะแล้วก็แยกไปหาออดไฟฟ้าใช่ไหมคะนักเรียนเนาะแยกไปหาหลอดไฟแล้วก็แยกไปหาออดไฟฟ้านะคะ แต่นักเรียนมาดูนะคะแยกเข้ามานะคะแล้วมาถึงจุดนี้กลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่ง กำลังจะเดินทางเข้าไปหา กระแสไฟฟ้าขั้วลบเห็นไหมคะกระแสไฟฟ้าขั้วลบแต่ มาเจอวงจรอะไรเนี่ยตอนนี้วงจรอะไรลูก
เปิดค่ะ
วงจร เปิดถูกต้องเป็นวงจรเปิดอีกแล้วเห็นไหมนักเรียนกระแสไฟฟ้าไม่สามารถที่จะผ่านไปหาขั้วลบได้ นะคะกระแสไฟฟ้าไม่สามารถผ่านไปหาขั้วลบได้นะคะ ดังนั้นตอนนี้นะคะออดไฟฟ้าจะจะมีเสียงหรือไม่มีเสียง มีเสียงหรือไม่มีเสียง
ไม่ครับ
ไม่มีเสียงนะคะไม่มีเสียงเนาะโอเคนะคะอ่ะ ดังนั้น รูปที่สองเราตัดทิ้งได้เลยเห็นไหมคะนักเรียนข้อไหนมีรูปที่สองบ้าง ข้อไหนมีรูปที่สอง
ข้อสี่ครับ
รูป
ข้อสี่นะคะข้อสี่เนาะดังนั้นเราตัดข้อสี่ทิ้งไปเช็ครูปที่สามนิดนึงไปเช็ครูปที่สามนิดนึงนะรูปที่สามก็มีเซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์เห็นไหมคะนักเรียนกระแสไฟฟ้ามาทางนี้เหมือนกันแต่มาเจอจุดแยกอันนี้แตกต่างนะเพราะว่าสวิตช์อยู่ตรงนี้เห็นไหม
สี่ค่ะข้อสี่ ข้อสี่มีรูปที่สอง
เพราะว่าสวิตช์อยู่ตรงนี้นะคะสวิตช์กั้น ระหว่างทางที่จะเดินไปหาหลอดไฟ นะคะตอนนี้หลอดไฟจะสว่างหรือหลอดไฟจะดับ หลอดไฟจะสว่างหรือดับ
ดับครับ ดับครับ
ดับแน่นอนค่ะดับต่อไปนะคะนักเรียนต่อไปเนาะไปหาออดไฟฟ้านะคะไปหาออดไฟฟ้าแบบนี้ นะคะแล้วกลับเข้ามา อ่า ตอนนี้คุณครูถามว่ารูปที่สามออดไฟฟ้าจะมีเสียงดังหรือไม่มีไหม
ครับ
อ่ามีเสียงดังแน่นอน
มีค่ะ
นะคะดังนั้นตอบว่าข้อข้ออะไรคะข้อ
สาม
ข้อ ข้อสามถูกต้อง
ข้อสองค่ะ
ข้อเออข้อสองนะคะนักเรียนเนาะเดี๋ยวนะ อ่าถูกต้องนะคะข้อสอง โอเค ไปต่อนะคะ เดี๋ยวนะ อ่ะข้อสามอันนี้ก็เป็นข้อสอบของสสวทนะคะสสวทป หกเหมือนกันนะคะเขาถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องนะคะเวลานักเรียนเจอโจทย์เนี่ยอย่างที่บอกถ้าไม่เข้าใจ ให้วงกลมไว้เลยอันไหนสำคัญนะคะถ้าคิดไม่ออกให้วาดรูปก่อนเลยนะคะข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้านะคะข้อหนึ่งค่ะการต่อแหล่งกำเนิดไฟฟ้าแบบอนุกรมนะต่อแหล่งกำเนิดไฟฟ้าแสดงว่าต่อเซลล์ไฟฟ้าหรือว่าต่อหลอดลูก ต่อแหล่งกำเนิดไฟฟ้าแสดงว่า
โรงไฟฟ้าครับโรงไฟฟ้า
อ่าถูกต้องต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบนี้ใช่ไหมอ่า ขีดสั้นขีดยาวแบบนี้นะคะ แบบอนุกรมแน่นอนอย่างที่ครูสอนว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้า หรือต่อแหล่งกำเนิดไฟฟ้ามันต้องเป็นการต่อแบบอนุกรมเท่านั้น เพื่อเป็นการเพิ่มพลังงานไฟฟ้าในวงจรนะคะทำให้มีพลังงานไฟฟ้าในวงจรเพิ่มขึ้น ถูกหรือผิด ถูกหรือผิด
ถูกครับ
ถูกอ่ะเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะ ไปดูข้อสอง
<laughs> เก็บไว้ก่อน
อ่ะไปดูข้อสองเมื่อยกสวิตช์ขึ้น ให้เป็นวงจรไฟฟ้าเปิด วงจรไฟฟ้าเปิดแบบไหนลูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ วาดลำบาก โอ๊ยเดี๋ยวนะ วาดไม่ได้ อ่ะให้เข้าใจว่าเป็นแบบนี้แล้วกันนะคะ วงจรไฟฟ้าเปิดแบบนี้ถูกไหมนะคะนักเรียน กระแสไฟฟ้าที่อยู่ในวงจรไฟฟ้าจะไปหยุดรวมกันที่สวิตช์ใช่ไหม ใช่ไหม ถูกหรือผิด ถูกหรือผิด ไม่รู้ค่ะครูขาใช่ไหมอ่ะเก็บไว้ก่อนข้อสองเนาะนักเรียน ไปดูข้อสามค่ะ เมื่อวงจรไฟฟ้าปิดอ่าวงจรไฟฟ้าปิด วงจรไฟฟ้าปิดก็คือเป็นเส้นยาวแบบนี้นะคะ เส้นเดียวไปเลยนะคะ ไม่มีจุดแยก ไม่มีจุดเปิดนะคะ กระแสไฟฟ้าภายในเซลล์ไฟฟ้าจะเคลื่อนที่จากขั้วบวกไปหาขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้าโดยตรง ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่
ใช่
อันนี้มันถูกถูกบางข้อเนาะนักเรียน กระแสไฟฟ้าภายในเซลล์ไฟฟ้า จะเคลื่อนที่จากขั้วบวกไปหาขั้วลบแน่นอนอยู่แล้วนะคะ นักเรียนของเซลล์ไฟฟ้าโดยตรง แต่ประโยคเนี้ย ผู้ขาหนูสับสนค่ะ ประโยคนี้นะนักเรียนต่อไปค่ะ ข้อสี่เราเก็บไว้ก่อนนะ ข้อสี่เบรกเกอร์เป็นอุปกรณ์ที่จะตัดกระแสไฟฟ้าในบ้านทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชิ้นในบ้านทำงานไม่ได้ แสดงว่าเบรกเกอร์ต่อแบบขนานในวงจรไฟฟ้า อันนี้ถูกหรือผิด ชัดเจนเลยว่าถูกหรือผิด ถูกหรือผิด
ผิดครับ
ผิด
ผิด
ถูกต้องนะคะ ถ้าต่อแบบขนานเนี่ย อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่นยังคงใช้งานได้อยู่ นักเรียนค่ะ นักเรียนลองพิจารณาดูว่าข้อหนึ่งข้อสอง
ใช้แล้วก็เก็บสิ
ข้อสามเนี่ย ข้อไหนน่าจะถูกต้องที่สุดคะ
เก็บดีๆ
ข้อไหนถูกต้องที่สุดลูก ข้อไหนเอ่ย
ข้อหนึ่งครับ
ข้อ หนึ่ง
ข้อหนึ่งครับ
สาธิตตอบข้อหนึ่ง เพื่อนๆว่าไง เพื่อนๆคนอื่นว่าไงลูก คนเก่งของครูว่าไงคะลูก ได้ยินไหม
หนึ่งค่ะ
อ่ะหนึ่ง คนอื่นล่ะคะ คนอื่น คนอื่นสามารถเปิดไมโครโฟนได้
หนึ่งเหมือนกันครับ
หนึ่งนะคะ อ่ะ ไปดูเฉลยนะคะ ข้อหนึ่งถูกต้องนะคะข้อหนึ่งเนาะอ่ะ โอเคเก่งมากนะคะสามข้อละ อ่ะมาดูนิดนึงการต่อวงจรไฟฟ้าดังรูปตำแหน่งใดที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าผ่านอันนี้นะคะถ้าเกิดว่า คนที่เข้าใจนะคะนักเรียนก็สามารถตอบได้เลยนะคะตอนนี้อย่างที่ครูบอกเราต้องมาหาก่อนว่ากระแสไฟฟ้าไหลจาก ทางไหนนะคะตอนนี้มีเซลล์ไฟฟ้ากี่เซลล์ลูกมีเซลล์ไฟฟ้ากี่เซลล์มีกี่เซลล์คะ
สามเซลล์ค่ะ
อ่า ดูนะเวลานักเรียนทำข้อสอบนะคะในห้องสอบคิดไม่ออกนะคะต้องคิดถึงตอนที่คุณครูสอนนะคะ อ่าขั้วบวกอยู่ทางซ้ายหรืออยู่ทางขวา ซ้ายหรือขวาลูกซ้ายหรือขวาคะ ทาง
ซ้ายค่ะ
อ่าเก่งมากอยู่ทางซ้ายนะคะขั้วลบอยู่ทาง ทางขวา
ขวา
ดังนั้นนะคะนักเรียนกระแสไฟฟ้าจะไหลมาจากทางซ้ายแบบนี้เนาะจะไหลมาจากทางนี้นะคะมาถึงจุดแยกตรงนี้ปุ๊บนะคะเห็นไหมเข้าไปหา B bird เข้าไปหาออดไฟฟ้านะคะแล้วก็ เข้าไปหา อันนี้คืออะไรเนี่ยสัญลักษณ์นี่คืออะไรเนี่ยจำได้ไหมอันนี้คืออะไรนี่คืออะไร นี่เรียกว่าอะไรเอ่ย
มอเตอร์ค่ะ
อ่าเก่งมากนะคะตัว
มอเตอร์ครับ
M แล้ววงกลมล้อมรอบเรียกว่ามอเตอร์นะคะเขาถามว่า
มอเตอร์
ในตำแหน่งใดที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าผ่าน ตำแหน่งใดที่มีกระแสไฟฟ้าผ่านอ่ะครูเราลองไล่ไปทีละอันนะ A A ผ่านไหม A ผ่านไหมลูก A ผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
อ่า A ผ่านไปค่ะผ่าน A ไปแล้วเข้าไปหา B จุดนี้มีกระแสไฟฟ้าผ่านเข้าไปไหม
ม
ผ่านี
ค่ะ
มีไหมลูกผ่านไหม ผ่านไหมคะผ่านหรือไม่ผ่านนักเรียนว่า
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ผ่านเนาะนักเรียนบอกว่าผ่านนะคะต่อไปค่ะ
ก่อนที่จะถึง วงจรเปิดอะค่ะ
C cat C cat นี้มีกระแสไฟฟ้าผ่านไปถึงไหม ผ่านไปถึงไหม
ผ่านครับ
ผ่าน
ผ่านค่ะ
อ่ะแล้วจุดไหนที่กระแสไฟฟ้าไหลไม่ถึงนะคะจุดไหน นักเรียนลองเดาว่าจุดไหน
จุดบีครับ บีครับ
ด
อะไรนะลูก
ี
D dog เหรอ
ครับ
ใช่ไหม
บีครับบี
ด
อ่ะ
ี
D dog ใช่ไหมลูก
บีครับ ไม่ใช่ บีครับข้อ สอง
B bird เหรอสาธิตบอกว่า B bird เหรอลูกใช่ไหม
ครับ
B bird ข้อสองนี่นะใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ่ะใช่นะอ่ะตอบข้อสองนะอ่ะไปดูเฉลยนะคะว่าถูกหรือไม่
ครับ
ถูกต้องสาธิตบอกเพื่อนหน่อยว่าทำไมตำแหน่ง B bird มันถึงมีกระแสไฟฟ้าผ่านไปไม่ถึงเพราะอะไรลูกไม่มีกระแสไฟฟ้าผ่านไป
ก็มีสวิตช์สวิตช์มันเปิด
อ่าเพราะว่ามันมีถูกต้องนะคะเพราะว่ามันมีสวิตช์ตรงนี้ควบคุมอยู่ใช่ไหมคะซึ่งทำให้ตรงเนี้ยค่ะนะคะกระแสไฟฟ้าตรงนี้เป็นวงจรอะไรลูกเป็นวงจร ตรงนี้ตำแหน่งเดียวเป็นวงจร
เปิดครับ
เปิดเก่งมากนะ
เปิด
เปิด
คะ ถ้าใครตอบนะใคร มีปฏิกิริยาโต้ตอบกับครูคุณครูขอให้สอบติดยุพราชแต่ถ้าใครที่เงียบนะนักเรียน นะคะ เนาะ อ่ะต่อไปข้อสุดท้าย อ่ะไปดูข้อสุดท้ายอันนี้ก็เป็นสสวทนะคะถ้าใครตอบได้นักเรียนนักเรียนก็จะเขาเรียกว่ารู้แนวทางข้อสอบเนาะว่าข้อสอบยุพราชเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่มันก็จะคล้ายๆกับสสวทเนี่ยค่ะนะคะถ้านักเรียนตอบได้เนี่ยนักเรียนก็จะรู้แนวทางในการออกข้อสอบของเขาว่าข้อสอบของเขาก็จะมาประมาณแบบเนี้ยนะคะอ่ะดูอีกข้อหนึ่งข้อห้านะคะ จากการต่อวงจรไฟฟ้าข้อใดเขียนแผนภาพไฟฟ้าได้ถูกต้องอ่ะดูออกไหม ตอนนี้ถามว่ามีเซลล์ไฟฟ้ากี่เซลล์
สองเซลล์ครับ
มีเซลล์ไฟฟ้า
เซลครับสองเซลครับ
สองเซลล์เก่งมากเลยดูจากไหนดูจากไหนลูก
สองเซลล์ค่ะ
นี่ไงคะอ่าดูจากอ่ามีถ่านไฟฉายสองก้อนใช่ไหมแสดงว่ามีเซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์ข้อไหนบ้างที่มีเซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์ข้อไหนบ้าง
ดูจากรูปถ่านนะคะ สองถ่านสองท่อน
ข้อสามข้อ
ข้อ
สามกับ
สาม
ข้อ
สามกับ
ข้อ
สองข้อสามข้อสี่
สามกับสอง
ข้อสามครับข้อสาม
สาม
อ่าอ่าเดี๋ยวนะ
ข้อสาม
ข้อ
มี
ข้อสองข้อสามข้อสอง
สองสามสี่ค่ะ
เดี๋ยวนะนะอ่ะมีสองสามสี่ดังนั้นข้อไหนตัดทิ้ง ข้อหนึ่งค่ะข้อหนึ่งเอาทิ้งนะคะข้อหนึ่งเอาทิ้งเนาะ
ข้อหนึ่งตัดทิ้งค่ะ
นักเรียนคะเห็นไหมว่าขั้วไฟฟ้ามันมีความสำคัญนักเรียนดู ขั้วบวกอยู่ทางไหนขั้วลบอยู่ทางไหน
บวก
ข้อบวกอยู่ทางซ้ายข้อลบอยู่ทางขวาครับ
บวกบวกทางซ้ายลบอยู่
อ่าเห็นไหมนักเรียนเราก็ตัด
บวกซ้ายลบขวาค่ะ
ตัดตัวเลือกไหนได้อีกตัดตัวเลือกไหนได้อีก
ตัว
ตัด
สี่
เลือกที่สี่ครับตัวเลือกที่สี่
อ่าตัด
สี่
ตัวที่
ตัด
ค่ะ
สี่ครับตัวที่สี่ครับ
สี่ออกนะคะตัดสี่ออกเก่งมากนะคะนักเรียนค่อยๆพิจารณานะคะอ่าแล้วเราก็มาดูว่าการต่อวงจรไฟฟ้าจากรูปที่เขาให้มาเนี่ยเป็นการต่อแบบอนุกรมหรือแบบขนานคะ อนุกรมหรือขนาน
อนุกรมครับ
อีอนุกรมหรือขนาน
อนุกรมครับ
ขนานครับขนานขนานครับ
อ่า
นานค่ะ
ขนานแล้วตอนแล้วตอนนี้ค่ะสวิตช์เป็นยังไง
หนาน
ยกสวิตช์ขึ้น
สวิตช์
สวิตช์เปิด
แสดงว่า
สวิตช์
ครับ
วงจร
เปิด
สวิตช์เปิด
ค่ะ
เปิดใช่ไหมคะวงจรเปิดดังนั้นตอบข้ออะไรคะ
ครับ ข้อสามครับข้อสาม
ข้อสามครับ
เก่งมาก
ครับ
ข้อสามค่ะ
เห็นไหมเก่งมากนักเรียนยุพราชนะคะคึกคักมากตอนนี้เก่งมากเลยนะคะตอบข้อสามอ่ะไปดูเฉลยถูกไหม อ่านะคะดีมากนะคะเก่งมากเห็นไหมมันก็ไม่ยากนะคะนักเรียนถ้าเราพิจารณานะคะมันก็ไม่ยากเลยเนาะอ่ะตอนนี้นะคะงานของเราวันนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ครับผม
อ่ะงานนักเรียนวันนี้นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะทำแบบทดสอบท้ายหน่วยเรื่องไฟฟ้านะคะลงในสมุดนะคะเหมือนหน้าจอที่คุณครูกำลังขึ้นให้ตอนนี้เห็นไหมคะตอนนี้เห็นหน้าจอไหมคะ เห็นไหมลูก
เห็นค่ะ
อ่ะนะคะ
เห็นครับ
เหมือนเดิมนะคะนักเรียนย้ำว่านักเรียนจะต้องเขียนตัวเลือกด้วยห้ามเขียนมาเฉพาะเลขสองเฉยๆอย่างเงี้ยครูตรวจยากนะคะนักเรียนคุณครูตรวจยากดังนั้นนักเรียนต้องเขียนว่าสองตัวเลือกของเขาคืออะไรเข้าใจไหมคะสิบข้อสิบคะแนนนะคะถ้าใครทำได้ยุพราชก็อยู่ไม่ไกล โอเคนะ อ่ะตอนนี้ ขอไปดูนะคะ คนที่ยังไม่ได้เช็คชื่อก่อนมีปัชญะนะคะ สุภาสารอยู่ไหมเปียงกูล วายุพักพลธเนศนะคะแล้วก็พลอยไพลินที่ยังไม่ได้เช็คชื่อนะคะนักเรียนโอเคเดี๋ยวหลังจากออกจากห้องนะคะนักเรียนเช็คชื่อให้เรียบร้อยเนาะอ่ะเดี๋ยวคุณครูให้เวลานักเรียนทำงานนะคะ โอเคนะคะแล้ววันพรุ่งนี้วันเสาร์นะคะชดเชยตารางเรียนวันศุกร์อีกครั้งหนึ่งโอเคเนาะแล้วเราพบกันใหม่นะคะในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ